ไพ่ยิปซีมีตั้ง 78 ใบ แล้วเราเนี่ยจะไปอ่านได้อย่างไร มาเรียนการอ่านไพ่ยิปซีกับแจงเถอะค่ะ แจงจะบอกให้คุณนะคะเข้าใจถึงการดูไพ่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันจะบอกถึงความเป็นไพ่ใบนั้นๆนะคะ ไม่ว่าตัวคุณจะเอาไปประกอบอาชีพเสริมหรือเอาไว้ดูเช็คดวงของตัวเองนะคะ ลองดูนะคะ แจงจะสอนคุณความหมายให้คุณเข้าใจทั้ง 78 ใบแล้ว แล้วยังมีการสอนไพ่ Oracle เสริมให้คุณด้วย แล้วก็มีการสอนการทำออนไลน์ให้คุณเผื่อคุณอยากจะหาเงินเป็นรายได้เสริมให้คุณเองด้วยนะคะ สอนผ่านกลุ่มปิดค่ะใน Facebook นะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันไปตลอดนะคะ ถามได้ตอบได้ ถามเมื่อไหร่ก็ตอบค่ะ อย่างไรสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jasminesj569 นะคะ ช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่การดูดวงนะ ยังมีเนื้อหาสาระคอนเทนต์ดีๆ ที่อยากจะมาส่งต่อให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังด้วยนะคะ ก็ วันนี้นะคะเป็นเนื้อหาที่แจงอยากรู้เป็นพิเศษด้วยตัวของตัวเองนะ ก็เลยไปหามา คือการลดน้ำหนักกับโหราศาสตร์นะคะ การลดน้ำหนักคืออะไร โหราศาสตร์คืออะไร การลดน้ำหนักก็คือเราจะผอมเราอยากลดน้ำหนักเนี่ยทำอย่างไรดี จะต้องออกกำลังกายหรือออกยังไง หรือคุมอาหารหรือยังไงนะ กับโหราศาสตร์ที่ดูตามราศีต่างๆเนี่ย คนที่ราศีนี้เนี่ยเขาควรจะควบคุมอาหารหรือว่าเขาควรจะออกกำลังกายอย่างไร เพื่อให้เขาเนี่ยจะสามารถลดน้ำหนักได้นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันสามารถดูได้เนี่ยคือจากการที่วิเคราะห์ลักษณะนิสัยของคนคนนั้นนี่แหละว่าเฮ้ยเขาเป็นนิสัยประมาณไหนนะ ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ต่อได้ว่าอ๋อถ้าเขามีลักษณะนิสัยพฤติกรรมประมาณนี้เนี่ยวิธีการที่ดีที่เขาควรจะลดน้ำหนักเนี่ยควรจะไปในทิศทางไหนนะคะ เริ่มกันก่อนเลยนะคะ ด้วยราศีที่1ราศีเมษค่ะ ที่รู้กันนะราศีเมษนะคะ เป็นคนที่มีความคิดชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบเรียนรู้ทำสิ่งนี้ปั๊บกลับไปทำอีกอันนึง 4 5 6 7 8 ไม่ค่อยที่จะหยุดนิ่งกับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าให้เขาออกกำลังกายอะค่ะ ถ้าเขาอยากลดน้ำหนักเนี่ยค่ะ เขาจะสมมติว่าไปเรียนว่ายน้ำเรียนได้สัก3วัน เฮ้ยแล้วมีความสนใจใหม่เข้ามา เขาก็จะเปลี่ยนอารมณ์เขาไปกับสิ่งนั้นๆได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้า คนที่เป็นชาวเมษนะอยากที่จะลดน้ำหนักนะคะ ข้อดีคือการที่คุณน่ะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆตลอดเวลาอันนี้ดีนะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากลดน้ำหนักได้ แต่จริงๆแล้วคุณจะลดได้ คุณจะต้องมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างที่สามารถให้คุณลดได้ นั่นคือการที่คุณเนี่ยค่ะจะต้องหาเพื่อนนะคะ คุณจะออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่คุณต้องมีเพื่อน ต้องมีคนมาคอยแบบ support คุณแบบเฮ้ยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เหมือนเป็นคนที่ช่วยกันออกกำลังกาย คนที่ช่วยกันคุมอาหาร คนที่ช่วยกันลดน้ำหนัก มันจะทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้นะคะ ถ้ากีฬาเนี่ยหรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องมีการแข่งขันก็เหมาะกับชาวเมษเหมือนกันนะคะ อันนี้จะทำให้เขาเนี่ยอยู่ได้ยาวนาน อยากสนใจสิ่งนี้ทำได้นานแล้วเขาก็ต้องหาเพื่อนในการลดนะคะ มาต่อกันในราศีที่2ค่ะ ราศีพฤษภนะคะ เนื่องจากชาวพฤษภเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างจะยากนะ พฤษภเนี่ยจะเป็นหนึ่งในราศีที่ค่อนข้างจะอวบแล้วดูดี แต่ทีเนี้ย ถ้าคุณเนี่ยอยากมีความอยากที่จะลดน้ำหนักเนี่ยปกติชาวพฤษภเป็นคนที่ชอบกินอาหารอร่อยๆและชอบกินของหวานด้วยทำให้การลดของเขาเนี่ยค่อนข้างจะยากเหมือนกัน แล้วด้วยความที่เขาเนี่ยค่อนข้างจะฟุ้งเฟ้อทำอะไรต้องดูไฮโซต้องดูดีมีราคา ถ้าอยากจะให้คนที่เป็นราศีพฤษภลดน้ำหนักได้ คุณพฤษภนะ จะต้อง เป็นสมาชิกเหมือนกับ VIP ของยิมนั้นๆ หรือถ้าไปเข้า ออกกำลังกายแล้วมีสปา มีซาวน่า หรือเสื้อผ้าค่ะที่ไปออกอะค่ะ มันต้องแบบดูดีอะดูสวยดูงามอย่างเงี้ยเขาถึงจะไป เขาถึงจะมีแรงบันดาลใจในการไปออกกำลังกาย เพราะว่าชาวพฤษภเนี่ยที่บอกไปนางจะชอบอะไรที่ดูหรูหรานะคะ ดูแบบดูดีดูแพงอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพฤษภอยากจะลด คุณต้องสรรหาสิ่งพวกนี้มา ส่วนตัวเป็นพฤษภก็ใช่นะ เสื้อผ้าต้องแมทช์กันก่อน ต้องแบบเฮ้ยเข้าชุดก่อน ต้องแบบแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ถึงจะไปออกกำลังกายได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ต่อมานะคะ เมถุนก็เป็นแจงอีกหนึ่งอันเหมือนกัน อันนี้เขาบอกว่าชาวเมถุนเนี่ยโชคดีหน่อย ตรงที่ชาวเมถุนเนี่ยจะเป็นพวกที่แบบ active ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาต้องไปออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เขาทำได้ดีมากๆ แต่ทีนี้อะไรที่จะดีที่สุดสำหรับชาวเมถุนคือการวิ่งค่ะ การที่เขาต้องมีร่างกายแบบ movement นะคะ ไปวิ่งเนี่ยจะดีมากๆ เขาอาจจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถพูดกับคนอื่นได้ วิ่ง <coughs> ขอโทษค่ะ วิ่งไปคุยกับเพื่อนไป หรือวิ่งไป ถ้าไม่มีเพื่อนคุยณเวลานั้นเขาอาจจะต้องฟังอะไรบางอย่างไป เพราะพวกเมถุนเป็นพวกที่ชอบทำอะไร multiple task ใช่ไหมทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขามีสมาธิวิ่งอย่างเดียวเนี่ยมันจะยาก แต่ถ้าเขาได้วิ่งไปฟังข่าว ฟังโน่นฟังนี่ ฟังพอดแคสต์ไป อันนี้ใช่เขานางจะไปจ้ะ ซึ่งส่วนตัวก็ค่อนข้างจะตรงนะ ส่วนตัวจะแบบก็ไปวิ่งหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ แต่แบบต้องมีฟังตลอดเวลานะคะ มาต่อกันในส่วนของชาวกรกฎในการลดน้ำหนักนะคะ จริงๆกรกฎเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ ชอบทำอาหารมากๆ ทำอาหารอยู่กับบ้านอยู่กับเรือนนะคะ ทีเนี้ยวิธีการที่ชาวกรกฎจะลดน้ำหนักได้ดีที่สุด ไม่ใช่เขาไปออกกำลังกาย <laughs> แต่เป็นการกิน แต่เป็นการสร้างอาหารที่มันมีสุขภาพ อาหารคลีน เมนูนี้แบบเป็นเมนูที่คิดค้นขึ้นเองแล้วมันดีตอบโจทย์ไม่หวานไม่เค็ม เป็นเมนูที่อร่อยสามารถลดน้ำหนักได้ อะไรพวกนี้ชาวกรกฎจะทำ แล้วถ้าจะดีมากถ้าคนในครอบครัวของชาวกรกฎนะ ส่งเสริมเขาจ้า เฮ้ย มาออกกำลังกายด้วยกัน เฮ้ย ทำกับข้าวอันนี้ให้หน่อย ทำแล้วแบบอร่อย ทำแล้วแบบมันกินไปมันลดไป นางสู้ตาย เอาจริงๆนะคะ ก็แปลกดีนะ แต่ละราศีมันก็จะมีอะไรที่มันแตกต่างกันไปนะคะ มาต่อกันสำหรับชาวสิงห์นะคะ ชาวสิงห์ที่เคยบอกไปนะ เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันดู สง่างาม เป็นจุดสนใจของใครนะคะ เพราะฉะนั้นกีฬาที่ต้องแข่งขันแล้วชนะน่ะ เขาจะชอบ เช่นการเล่น soccer ฟุตบอล หรือว่าบาสเกตบอลนะคะ อันนี้อดีตเขาก็เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลก็สัวใช่นะ แล้วหรือถ้าเป็นสายแบบผู้หญิงนะ ก็ต้องเป็นอะไรที่แบบเต้นหรืออะไรที่แบบคือคนมามองฉันสิ นึกออกไหม ต้องให้แบบจุดสนใจของคนน่ะ พวกชาวสิงห์จะชอบนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าสิงห์จะลดน้ำหนักนะ ต้องออกกีฬาอะไรประมาณนี้ ทำกีฬาอะไรหรือว่ากิจกรรมอะไรบางอย่างที่คนหันมามองคุณแล้ว คุณจะแบบมีแรงคึก มีแรงฮึดแบบเอ้ยไปทำสิ่งนั้นนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของชาวกันนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นทั้ง pro and con เป็นเพราะว่าความ ย้ำคิดย้ำทำของชาวกันเนี่ยค่ะ มันเป็นทั้งบวกและก็ลบ อยากจะให้คุณเปลี่ยนสิ่งนั้นมาเป็นแง่บวก เพราะว่าบางทีชาวกันจะคิดอยู่นั่นแหละจนไม่ลงมือทำ แต่ถ้าจะดีมากๆ ถ้าคุณลงมือทำอะไรสักอย่างแล้ว คุณจะกัดไม่ปล่อย นะคะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่ชาวกันได้ทำเนี่ย ถ้ามันแบบง่ายๆ ทำอะไรที่สามารถปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันของคุณได้นะ ชาวกันจะทำได้ไม่หยุด เพราะชาวกันโดยทั่วไปแล้วนะ นิสัยของชาวกันเป็นคนที่ discipline เนาะที่มีระเบียบวินัยสูงมากนะคะพอๆกับทหารเลยนะเพราะฉะนั้นนะหาอะไรที่เขาสามารถทำได้ทุกวันนะคะชาวกันถ้าเขาตัดสินใจว่าเขาทำปั๊บเขาจะแบบ เกาะไม่ปล่อยกับสิ่งนั้นอาจจะเป็นการแบบเปิด YouTube เต้นหรือว่าวิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันดูง่ายๆแต่ว่าสามารถปรับเขาทำได้ในแต่ละวันนะ ต่อมาชาวตุลค่ะ เนื่องจากชาวตุลเนี่ยค่ะเป็นพวกที่เป็นตาชั่งใช่ไหมจะเท่าเทียมสมดุลทุกอย่างสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เขาต้องมาเครียดว่าเฮ้ยฉันต้องลดน้ำหนักให้ได้ไม่งั้นถ้าไม่ได้ฉันจะแบบแย่เลยคือไม่เขาจะพยายามสมดุล balance ชีวิตเขาให้ดีนะคะแล้วอะไรก็แล้วแต่ คือชาวตุลน่ะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่คนเดียวชอบมีเพื่อนชอบไปทำอะไรที่มีเพื่อนไปด้วยเพราะฉะนั้นน่ะกีฬาอะไรก็แล้วแต่ที่ผาดโผนโลดโผนเนี่ยไม่ใช่แน่นอนแล้วกีฬานั้นน่ะมันต้องสามารถให้เขาอ่ะสมดุลจิตใจและสามารถเป็นกีฬาที่ไปกับเพื่อนเพื่อนของเขาได้ถ้าตุลเนี่ยมีเพื่อนไปเนี่ยคือเขาลดได้เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาต้องมีเพื่อนอะนะคะอันนี้คุณก็ลองนึกดูจะออกอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่กีฬาที่โลดโผนไม่ใช่การออกกำลังกายแบบเต้น pole dance เงี้ยไม่ใช่ตุล <laughs> ไม่ใช่ตุลจะแบบไปปีนผาหน้าไม้ก็ไม่ใช่แต่เป็นกิจกรรมอะไรที่ต้องมีเพื่อนทำเขาออกนะคะ พิจิกนะคะพิจิกเนี่ยจะตรงข้ามกับตุลแบบสุดขั้วเลยเพราะว่าพิจิกเนี่ยเป็นพวก all or nothing ทำกับไม่ทำไม่มีตรงกลางแล้วด้วยความที่เขาจะแบบ นึกออกไหมพอพูดถึงพิจิกจะแบบ คือเขาจะเป็นประมาณนี้คือจะแบบชอบความผาดโผนผจญภัยนะคะอะไรที่มันกดดันเขาทำได้เครียดเหมือนปีนผาหน้าไม้หรือว่าเล่นเซิร์ฟเล่นไคท์อะไรเงี้ยเขาทำได้นะคะอะไรที่มันดู intense ดูแบบต้องจริงจังต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ทำได้ต่อยมวยไปได้นะคะ แล้วก็บางทีการกินอาหารเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับชาวพิจิกคือเขาไม่สามารถมานั่งแบบพิถีพิถันเรื่องการลดแบบกินอาหารได้แต่เขาจะสามารถทำเวลาออกกำลังกายแล้วคือสุดโต่งอ่ะออกสุดๆๆๆเลยเพราะเขาคิดว่าเฮ้ยเขาออกมาแล้วเขากินเท่าไหร่ก็ได้ทำนองนี้นะคะก็ลองดูนะคะ ที่บอกไปอาจจะเป็นการเหมือนกับปีนกำแพงปีนผาตกเวมวยไอ้พวกนี้จะเหมาะกับเขานะคะ มาต่อกันในส่วนของราศีธนูนะคะการออกกำลังกายของกับราศีธนูเนี่ยค่ะคือถ้าอะไรที่เป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำทุกวันเนี่ยยากไม่ค่อยได้ผลเพราะว่าธนูเป็นราศีที่เขาชอบผจญภัยชอบอะไรที่มันแปลกใหม่ใช่ไหมชอบแบบอิสระเสรีฟรีดอมเพราะฉะนั้นเนี่ยการ จะลดน้ำหนักของชาวธนูเนี่ยคือการที่ทำอะไรแล้วมันท้าทายตัวเขาอาจจะมีการแข่งขันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปทุกๆวันอะไรเงี้ยเขาชอบนะคะ เช่นอันเนี้ยปีนผาหน้าไม้คือทำได้เหมือนกันปีนกำแพงคือทำได้เหมือนกันอะไรที่มันท้าทายอ่ะธนูจะชอบลองดู มาต่อกันนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะ ต้องบอกว่าชาวมังกรเนี่ยเป็นขั้นกว่าของชาวกันนะคะ ในเรื่องของวินัยที่เข้มงวดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชาวมังกรจะออกกำลังกายจะลดน้ำหนักอะไรเนี่ยเขาสามารถสร้างจัดสรรเวลาทำเป็นตารางออกกำลังกายของเขาได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าชาวมังกรเป็นคนที่ชอบทำงานใช่ไหมแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาสามารถทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะทำแล้วก็มันจะทำให้แบบถ้าออกกำลังกายแล้วมันดีกับจิตใจเขา เขาก็จะทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยอะไรก็แล้วแต่ ถ้าชาวมังกรอยู่ใกล้ยิม เขาจะสามารถจัดตารางไปยิมได้ทุกวัน หรือถ้าไม่อยู่ใกล้ยิมก็แล้วแต่มันเป็นการออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะสร้างให้มันแบบเป็นรูทีนในชีวิตเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นออกกำลังกายของชาวมังกรเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเขาจะลดน้ำหนักจริงๆนะ เขาสามารถจัดสรรเวลาแล้วก็ลดได้สำเร็จแน่นอน มาต่อกันในสำหรับชาวกุม อันนี้น่าสนใจมากๆ ต้องบอกว่าคือชาวกุมเนี่ยเป็นราศีที่รู้เทรนด์นำเทรนด์ทำอะไรบางอย่างเนี่ยก่อนใครเพื่อน ถ้าใครเริ่มตามเขาแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยน เพราะนั้นน่ะการออกกำลังกายการลดน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่ที่เขา นำคนอื่น หรือเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเขาจะสามารถสนุกแล้วก็ทำได้ลดได้ ตัวอย่างเช่นการเต้นผสมกับงานศิลปะการแบบอาร์ตอะค่ะ มันจะแปลภาษาไทยจันก็ไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าอะไรนะ แต่เหมือนกับเต้นผสมกันใช้อาร์ตเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย คือออกท่วงท่าที่มันสวยงามแบบเนี้ย คือต้องผสมผสาน create แล้วอะไรที่มันแปลกใหม่ๆมากๆเนี่ย ชาว กุมเนี่ยนะเขาจะชอบ หรือแม้แต่การเต้น เพราะว่าเต้นเนี่ยเขาต้องเป็นการดีไซน์อะไรบางอย่างใช่ป่ะ แล้วก็ เหมือนมันจะเป็นคิดท่าใหม่ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาต่อสุดท้ายก็คือชาวมีนนะคะ มีนเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนข้างจะแคร์ใส่ใจในเรื่องของจิตใจมากกว่าร่างกาย จะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของจิตใจ มากกว่าฉันต้องหุ่นเป๊ะหุ่นปังนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่การลดน้ำหนักของชาวมีนเนี่ยมันต้องผสมผสานอารมณ์จิตใจเข้ามาช่วย ถ้าการออกกำลังกายนั้นมีการทำสมาธินะคะ เขาจะชอบมาก เช่นการทำโยคะนะคะ ไทชีใช่ไหม จี้กง โยคะนะคะ หรือแม้แต่การเดินแบบเดินทำสมาธิ หรือการว่ายน้ำนะคะ ก็จะเหมาะกับชาวมีนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ใครชอบไม่ชอบยังไง อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวข้องกับอะไรก็บอกมาได้ใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ